กวางรูซ่านะครับ อยู่ใน เดซาฟารีนะครับ โซนเดซาฟารีกำลัง ต่อสู้ แย่งความเป็นจ่าฝูงกันนะครับ วันนี้ ยังไม่ยอมกันนะครับ เขาสั้นก็ไม่ยอม แหม่
โอ้ยตัวนั้นเขาเหลืออันเดียวเลยอะ
ตัวเข้มกับ
พอแล้ว
ทางซ้ายนี่ตัวสีเข้มนะครับ ทางขวานี่ โดดใส่นะครับโอ้โหโอ้โห มันมากแล้ว รูปนี้นี่ต้อง
โอ้โห
เอาละโดนกรรมการแล้วครับ กรรมการเข้ามา แยกเรียบร้อย
โอ้ยตัวนี้เขาน้อยเดียวเลยสุดยอดเลยนะ ไปเดี๋ยวไปหาไอ้บ้ามครับ